เอ ศุภชัย ซึ้งใจนางเอกที่อยู่เคียงข้างเสมอยกให้เป็นผู้มีพระคุณ เอ ศุภชัย ยกให้เป็นผู้มีพระคุณ เรียกได้ว่าจากผู้จัดการดาราสู่ดาราคนดังท่านหนึ่งในวงการบันเทิงและมีธุรกิจปังๆอย่างเอ ศุภชัย จิตวิจิตร ผู้จัดการอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งสองคู่อยู่บ่อยครั้งเคียงข้างกันทุกเรื่องราวและซัพพอร์ตกันสุดๆ ล่าสุดพี่เอก็ได้กล่าวขอบคุณสาวอั้มผ่านสื่อ หลังเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาวอั้มเป็นผู้มีพระคุณที่ตนยกให้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีได้เพราะสาวอั้มโดยบอกว่าเหมือนทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งพี่อั้มเข้าวงการตั้งแต่พี่เอเรียนม.รังสิตด้วยกัน แล้ววันหนึ่งพี่อั้มก็แต่งตั้งพี่เอมาเป็นผู้จัดการ แล้วพี่อั้มช่วยนู่นช่วยนี่ทำให้เรามีจนถึงวันนี้ขึ้นมา พี่เอก็รู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างกันตลอด แล้วเราก็ซึ้งถึงความรู้สึกที่เขามอบให้ซึ้งจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมากับเราแบบนี้ก็ได้แต่เขาเป็นคนใจกว้างให้โอกาสให้อะไรทุกอย่าง แม้กระทั่งที่พี่เอมายืนเฉิดฉายอยู่ทุกๆวันนี้ก็เพราะอั้มพัชราภาเหมือนกัน ที่พี่เอมีพื้นที่ให้ทุกๆคนได้รู้จัก ถ้าไม่มีพี่อั้มก็ไม่มีพี่เอในวันนี้เหมือนกัน